สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาใน เว็บไซต์ kruprem ดอท คอม นะครับวันนี้ก็ เฉพาะกิจปกติตัว YouTube นี่ก็จะ ของ kruprem ก็จะทำเฉพาะเกี่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวิทยาลัยนะครับแล้วก็เรื่องของการ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับแต่พอดีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาเห็นคนเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยมัน สถิติบอกมาดูเกี่ยวกับ แนวข้อสอบซะเยอะเลยนะฮะ ทางเราเองก็เหมือนเคย มีคนมาถามเหมือนกันว่าเออเอาแนวข้อสอบมาจากไหนบ้างเนี่ยจริงๆก็นึกไม่ออกแล้วแหละครับว่าเอามาจากไหน <laughs> ก็ จะมีได้มาก็ช่วงที่เป็น ช่วงที่จะสอบครูนั่นแหละในสมัยก่อนนู้นนะครับก็ ราวๆปีห้าแปด ห้าเก้านะครับก็ผมก็ เข้ามาเป็นข้าราชการครูก็ตอนนี้ก็ กำลังจะหกปีนะครับ ก็เป็นเป็นข้าราชการมายังไม่นานมากนะครับแต่เป็นครูเนี่ยมาตั้งแต่ ปีห้าสามละนะครับเริ่มจากครูอัตราจ้างนะครับเงินเดือน เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาทเหมือนหลายๆท่านที่คุ้นเคยกันนะฮะคราวนี้มามาเห็นเรื่องของแนวข้อสอบเนี่ย ในทุกวันนี้ก็ ก็ ทำหน้าเอ่อเขาเรียกรับราชการครูมานานละสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คิดว่าเอ๊ะบางทีเนี่ย คนเข้ามาดูแนวข้อสอบต่างๆนะครับแล้วก็ จากที่เราก็เคยสอบมาก็เลยอยากจะ มามาเล่านะครับแล้วก็ ไม่ถึงกับเป็นการ อะไรนะติวข้อสอบไม่ขนาดนั้นนะครับไม่เก่งขนาดนั้น มามาเล่า ประสบการณ์แล้วก็ ทัศนคติส่วนตัวดีกว่าในการที่จะไปสอบรับราชการครูในในปัจจุบันเนี่ย ควรจะ เตรียมตัวยังไงนะครับควรจะรู้อะไรบ้าง สำหรับ ในการสอบครูผู้ช่วยนะครับในของอาชีวศึกษานะฮะ ปีนี้นี่ ในรอบทั่วไปซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการรับสมัครเดือนพฤศจิกาหกสี่เนี่ย แล้วน่าจะไปสอบประมาณต้นต้นปีเลยของปีหกห้า แว่วๆกันมานะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเห็นว่าข้อสอบรอบนี้ของรอบทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นการปรับมาเป็นข้อสอบที่อาจจะ อิงแนวของการสอบ ข้าราชการกพนะครับซึ่งข้อสอบของกพนี่ก็เป็นอะไรที่ทางครูอาชีวะเราเนี่ยก็ อาจจะ แยงๆหน่อยเพราะเข้าใจว่ายากนะครับหลายๆคนที่ ที่เป็นครูอัตราจ้างเป็นพนักงานราชการอยู่เนี่ยแล้วเคยไปลองสอบกพหลายท่านก็สอบไม่ค่อยติดนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าไม่คุ้นชินนะครับแล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ บางทีบางอย่างเราก็ไม่รู้ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจกันได้ ถ้าถามมาผมว่า ถ้าเป็นยุคก่อนในการสอบ ข้าราชการครูของอาชีวะ ผมโฟกัสที่อาชีวะนะ คือ แนวข้อสอบเนี่ย มันจะดูไม่ไม่ยากนักนะครับ แล้วก็มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อาชีวะเป็นหลัก แต่ ถ้าปี หกห้า หกสี่ถึงหกห้า ที่จะเป็นรอบที่กำลังจะถึงเนี่ย ถ้าเขาปรับเป็น แบบ แนวกพ การเตรียมตัวนี่ก็คงต้องต้องมากขึ้นหน่อยนึง นะครับ ซึ่งแนวข้อสอบของกพเนี่ย เราเดา ยากอยู่ เดาเดาได้ไหมจริงๆอืม ถ้าว่าตรงๆตอนสมัยผมเรียนจบปริญญาโทใหม่ๆเลยนะครับประมาณปี ห้าสิบนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย เคยไปลองสอบกพสำหรับวุฒิปริญญาโทนะครับลองไปสอบหนึ่งครั้ง ก็ติดนะครับผมก็ผ่านนะฮะก็ผ่านได้ใบผ่านวุฒิกพปโทมาแหละนะครับ แต่ด้วยเอกแล้วก็อะไรต่างๆผมก็ไม่ได้ไปทำงานทางนู้นหรอกก็เลยก็เลือกมาเป็นครูนี่แหละนะครับก็เริ่ม อ่า ก็ผ่านไปใบนั้นก็ไม่ได้ใช้แต่ก็พอจะนึกออกอยู่ว่ากพเขาเขาสอบกันแบบไหนนะครับแล้วก็ข้อสอบ ถ้ามันไม่เปลี่ยนไปมากเนี่ยก็ เราหาแนวอ่านได้ครับ ในหนังสือสอบกพติวเนี่ยเพียบเลยนะครับ ไม่ไม่ ไม่ยากเกินไปนัก ใดๆก็ช่างก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นกพทั้งรุ่นหรอกครับ มันก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับอาชีวะเราอยู่นี่แหละเพราะว่าเป็นการสอบของ อาชีวะ ยิ่งถ้าเราสอบ เอ่อข้อสอบยากมากเนี่ยบางทีคนสอบไม่ผ่านเกณฑ์ การจะได้ข้าราชการครูเข้ามาเสริมกำลังกับทาง เอ่ออาชีวะเราเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับเราจะเจอทุกปีว่าบางบางสาขาในคนสอบผ่านน้อยกว่าอัตราที่ต้องการนะครับในหลายๆสาขา ปีนี้ นอกจาก ว่าที่ครูทุกท่านนะครับเอาใจช่วย ถ้าจะสอบให้ติดเนี่ยนอกจากอ่านกพแล้วนะครับ ก็อย่าลืมอ่านของอาชีวะเรา ในรอบที่ผ่านมา ก็มีน้องๆที่ไปสอบครูนะครับก็เขาก็เข้าใจผิดคิดว่าผมเนี่ยเก่งนะครับผมก็ไม่เก่งมากนะครับก็ไม่ค่อยอะไร แต่มีอันนึงที่มักจะผมจะมักจะแนะแนวแนะนำกับน้องๆที่ไปสอบนะครับก็คือ ผม จะแนะนำในแง่ที่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งข้อสอบนะ อย่าง อย่างการ ผมผมไม่ได้เรียนปบัณฑิตนะครับผมจบวิทยาศาสตร์มา แล้วก็ไม่ได้มีวุฒิครูไม่ได้เรียนครูแล้วก็ไม่ได้อบรมด้วยนะฮะแต่ก็ได้วุฒิ วุฒิครูใบประกอบวิชาชีพจากการสอบเก้ามาตรฐาน น่าจะประมาณราวๆปีห้าแปดเอ้ยห้าเจ็ด ห้าแปดนะฮะประมาณช่วงนั้นเขามีมีสอบกันอยู่ก็ไปสอบก็ผ่านเก้ามาตรฐานมา เอ่อ ผมใช้วิธีแบบนี้มาตลอดเลยนะฮะก็คือ ผมไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งข้อสอบ แต่ถ้า แต่เราจะรู้อยู่ว่าหมวดความรู้ต่างๆของทางด้านครูมันมีอะไรบ้าง มีจิตวิทยามีการบริหารจัดการห้องเรียนมีทางด้านอะไรนะการวัดประเมินผลมี เทคโนโลยีนะครับเรามันมีหลายๆหมวดนะครับในเก้ามาตรฐานสิบมาตรฐานเนี่ย ผมจะไปซื้อหนังสือนะฮะ หรือหาอ่านก็ได้ ในเรื่องนั้นไปเลยทั้งทั้งเล่มนะครับ อ่านเหมือนอ่านอ่านนิยายครับผมคนอ่านนิยายแล้วผมจะอ่าน อ่านให้มันผ่านให้มัน เข้าใจมันก็คงไม่เข้าบางอันเราก็ เอ่อไม่แม่นทั้งหมดหรอกครับแต่มันมันผ่านตามาแล้ว ฉะนั้นเวลาข้อสอบมันออกมาเนี่ย เอ่อ เราไม่ได้ไปเก่งแล้วทีเนี้ย มันออกมาแบบไหน ถ้ามันผ่านหูผ่านตาเราก็เราก็รู้ทั้งหมดนะก็ รู้สัก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้แล้วแหละนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะจะตอบถูกนะครับไปตัดช้อยตัดอะไรครับใช้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่เทคนิคผมคืออ่านอ่านให้ครบนะครับ แล้วพออ่านครบแล้วเนี่ย พอเป็น แล้วมาผนวกกับทางกพนะครับที่เป็นแนวของกพเนี่ย มันอาจจะทำให้ทุกท่านเนี่ยอาจจะต้องอ่านเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องจำเป็น ในทุกวันนี้ครับเป็นกำลังใจครับว่าอยากให้ท่านตั้งตั้งตั้งใจให้มากให้มากๆเลยเพราะว่า โควิดที่ผ่านมาเราจะพบว่า พอมันมีการแปรผันทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมเนี่ยบางอย่างมัน มันไม่เหมือนเดิมนะครับอาชีพบางอย่างเนี่ยได้รับผลกระทบสูง แต่การเป็นข้าราชการเข้ามาแล้วเนี่ย เงินเดือนเรายังได้รับนะครับยังได้รับอย่างครบถ้วน ถึงมันจะน้อยเงินเดือนครูเริ่มต้นน้อยนะครับเริ่มต้นไม่มากข้าราชการครูก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่มันก็ค่อยๆขยับไปนะครับปีละสองครั้งแล้วแต่ความประสิทธิภาพในการทำงาน อย่างหนึ่งก็คือ มันมีความมั่นคงนะครับฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจนะครับ สอบให้อ่านให้อ่านให้ให้ให้หนักเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจสอบ ถึงมันจะมีกพมาบวกนะครับมีความรู้ของอาชีวะเนี่ย ท่านจะทำได้ มีอย่างหนึ่งนะครับในการสอบรอบทั่วไปเนี่ย ในทั้งสาขาวิชาขาดแคลนอะไรต่างๆเนี่ย พอเป็นรอบทั่วไปเราจะมีคนจาก ที่จบหลากหลายวิชาชีพมา อย่างคนบางอย่างผมก็เคยเป็นครูจ้างมาก่อนนะฮะหลายปีด้วย เอ่อบางทีเราอยู่กับกับหน้างานของเราปกติเราก็ลืมเรื่องทางเทคนิคเรื่องเรื่องเยอะๆไปละเรื่องที่มันซับซ้อนยากๆเรื่องเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรกับภาษาอังกฤษบางทีก็ลืมก็ได้นะครับบางท่านก็ลืมไป แล้วพอต้องไปสอบแข่งกับคนที่เป็น มาจากรอบทั่วไปบางทีเขาเป็นคนจบเป็นเด็กจบใหม่หรือเป็นเด็กที่หัวดีมากๆนะครับแล้วอยากจะเปลี่ยนสายมาเป็นเป็นข้าราชการครูเนี่ย เขาอาจจะทำข้อสอบในส่วนของเกี่ยวกับทางด้านกพได้ดีนะครับ แต่ยังไงก็ช่างนะครับพอ พอมาเจอโหมดที่เป็นของ ของ ข้อสอบที่เป็นแนวของอาชีวะเนี่ย เรื่องราวภายในอาชีวะเรื่องราวต่างๆเนี่ยถ้าท่านเคยเป็นครูมาอยู่แล้วนะครับ ท่านจะเข้าใจบริบทมันโดยอัตโนมัตินะครับ การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์การ อะไรนะถ้าอาชีวะก็เป็นอวท อย่างผมอยู่วิทยาลัยเกษตรก็เป็นอกทนะครับท่านท่านจะรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอันนี้นี่คือข้อที่ได้เปรียบ ซึ่งข้อพวกนี้มันจะไม่มีในแนวข้อสอบไหนหรอกมันเป็นมาจากการ ทำงานนะครับ ผมนั่งวันนี้ก็นั่งทำงานอยู่ดึกๆก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะเคยเคยคิดอยู่แวบๆว่าเรามามาทำมาอัดคลิปเล่าไว้แปะไว้หน้าหัวเว็บหน่อยไหนๆก็มีคนเข้าเว็บมาดูเกี่ยวกับด้านข้อสอบ ครูเยอะแล้วนะครับก็เนี่ยผมต้องนั่งดูเกี่ยวกับ แนวข้อสอบกพตามหลักเกณฑ์ใหม่ปีหกห้าเนี่ย นะครับ อันแรกเลยท่าน ข้อสอบกพท่านต้องเจอมีอนุกรมอยู่แล้วแหละ ข้อสองข้อนะครับ อนุกรมไม่รู้สิผมไม่มีสูตรนะครับ คิดยังไง ใช้ทักษะคณิตศาสตร์ครับแล้วก็จินตนาการในการที่จะหาทางให้มันไปบวกลบคูณหารยกกำลังแถวนี้แหละครับไม่มากไปกว่านั้น อุปมาอุปไมย คณิตศาสตร์นี่แหละครับการคำนวณ ผมจำได้ว่าผมเคยเจอพวกคำนวณกระเบื้องนะครับ มาอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับสบาย คำนวณขนาดพื้นที่ต่างๆปริมาตรมันเป็นพื้นฐานครับ วิเคราะห์ตารางนะครับสถิติสัญลักษณ์บวกลบนะฮะ เนี่ยผมก็นั่งดูผ่านๆคือถ้ามันออกมาประมาณเนี้ยอืม น่าจะพอน่าจะได้แหละได้หมดแหละนะฮะ การเรียงประโยคเออผมอาจจะไปพลาดภาษาไทยนะครับภาษาไทยงงๆกับตัวเองอยู่นะฮะ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี่ผมจะ ไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษแต่ พอได้อยู่นะฮะ ก็คืออย่างหนึ่งก็ เขาคงไม่ถามยากมากนะครับ คงไม่เป็นเน้น grammar แบบเต็มๆหรอก ตัวอย่างเช่นเนี่ยอะไรนะ good good afternoon please have a seat เออเขาบอกว่าสวัสดีตอนบ่าย เชิญนั่งครับเออเราควรจะตอบว่ายังไงเนี่ย yes please <laughs> thank you with pleasure sit down please เนี่ยเราก็เป็นเรื่องที่เราประโยคสนทนานะครับดังนั้นท่านจะ ถ้ากลุ่มภาษาอังกฤษท่านไปดูคลิปวิดีโอก็ได้ครับ เกี่ยวกับการการ อะไรการ แนะนำการทักทายการสนทนาในชีวิตประจำวัน วิดีโอคลิปง่ายๆนะครับที่สอนภาษาอังกฤษดูผ่านๆหูขับรถก็เปิดฟังไป ทุกวันนี้ไม่เหมือนยุคก่อนนะครับ สมัยผมก็ ก็สมัยก่อนดีกว่า สมัยก่อน อะไรก็ต้องอ่านทั้งหมด ทุกวันนี้มีเยอะเลยครับใน YouTube ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างๆ มีคนทำคลิปมากมาย นะครับ ผมเล่าอะไรมาเนี่ย นะฮะ ท้ายที่สุดครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โครงการศึกษาอยากได้ครูเก่งๆ ครูที่ขยันนะครับ ครูที่อยากจะทำหน้าที่ครูอย่างเต็มที่นะครับ สร้างประโยชน์ สร้างอะไรต่างๆ ให้กับเด็กนักเรียนไทย แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันเราอาจจะมีโดนบอกการศึกษาไทย ติดขัดล้าหลังอะไรต่างๆนะครับ มันก็เป็นเรื่องของระบบที่ใหญ่ๆอะไรว่ากันไปนะครับ แต่ตัวท่านเองท่านท่านเปลี่ยนมันได้โดยตัวของท่านเอง ระบบไม่กลืนเราหรอกครับ ถ้าเราเข้มแข็งนะครับ ถ้าเรามีหลักที่ยึด ระบบไหนก็กลืนเราไม่ได้นะครับ ถ้าท่านสอบมาเป็นข้าราชการครู ถ้าท่านทำดีทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ทำงานด้วยนะครับ <laughs> สร้างงานกับองค์กรเสียสละ แล้วก็อาชีพครูมันก็ต้องเป็นอาชีพที่ต้องทุ่มเทอยู่แล้วล่ะครับ มันเวลามาจริงก็ ไม่ใช่ว่าสอบครูติดแล้วก็สี่โมงครึ่งกลับบ้านเนี่ยมันมีอะไรต้องทำเยอะแยะนะฮะถ้าจะทำ ถ้าท่านรักจะเป็นครูนะครับ และพร้อมจะทุ่มเท พวกเราก็อยากได้ครูที่มีความสามารถเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศกันเสมอนะครับ อยากได้น้องๆพี่ๆนะครับ ที่จะสอบเข้ามา ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาวันไหนผมไปเจอไฟล์เก่าๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะพยายามอัพใส่เว็บไซต์ไว้นะครับ ก็ ขออภัยถ้าบางทีเอาของใครมาแล้วไม่รู้ ถ้าผมรู้แบบบางอันเนี่ยผมพยายามจะทักทักเฟซไปก่อนว่าเออขออนุญาต ไฟล์ไหมทำไมอนุญาตก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเจอไหนก็เอาไป และถ้าถ้าเคลียร์งานได้นะครับ บางทีอาจจะมา มา เล่าข้อสอบบ้างก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เอ่อเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องเราทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ